สวัสดีค่ะ พบกับเพจที่ดินพิษณุโลก บาย จี สอง นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันพิกัดที่หมู่เจ็ดค่ะ บ้านฟากนา ตำบลฟากท่า อำเภอฟากท่า จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ แปลงนี้จะเป็นสวนสักค่ะ เต็มแปลงเลย แล้วก็ต้นใหญ่ด้วยนะคะ ไม่ใช่ต้นเล็กๆนะ เนี่ยค่ะ สังเกตเทียบจากคนนี้เลยนะคะ ตัวคนเนี่ยจะต้นสักอะใหญ่เลยนะคะ คนตัวเล็กไปเลยหน้าแปลงติดถนนลาดยางนะคะ ไฟฟ้าประปาชุมชน ซึ่งที่แปลงนี้ก็จะอยู่ในหมู่บ้านเลยค่ะ ก็ของเรานะคะ แปลงนี้จะไม่ได้ไล่รถยนต์เข้ามาเพราะว่าจุดสังเกตง่ายมากๆ ด้านข้างนะคะ ก็จะติดกับวัดฟากฟากนา ตรงนี้นะคะ ซึ่งมา ซึ่งสามารถการเดินทางเข้าออกอะค่ะ เข้า เข้าออกได้สะดวกมากๆเลยนะคะ เอกสารเป็นโฉนดนสสี่คุดแดงค่ะ เลขที่ หนึ่งสองสามแปดแปด เนื้อที่ตามโฉนด สามร้อยห้าสิบหก ตารางวานะคะ ก็คือ สาม งานกับ ห้าสิบหก ตารางวานั่นเอง ขายเพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าระยะของแต่ละด้านนะคะ มีขนาดอยู่เท่าไหร่ ด้านหน้าที่ติดถนนอยู่ตอนนี้นะคะ มีขนาดหน้ากว้างอยู่ที่ สามสิบ เมตรค่ะ ด้านหลังทะลุเข้าไปด้านในกว้างอยู่ที่ สามสิบ เมตร หันหน้าเข้าที่ด้านซ้ายนะคะ กว้างอยู่ที่ สี่สิบแปด เมตร ด้านขวากว้าง สี่สิบสอง เมตรค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแนวด้านขวากันก่อนนะคะ ว่าแนวเนี่ยโดยประมาณไหน ซึ่งพื้นที่รอบข้างนะคะ จะสังเกตให้ได้เลยว่าจะมีบ้านระยะห่างๆนะคะ ตามเส้นทางเลยนะคะ แล้วก็มีเสาไฟฟ้า มีประปานะคะ ผ่านหน้าแปลงไปเลย ซึ่งด้านในก็จะเป็นตัวบ้านมีเพื่อนบ้านอาศัยอยู่ด้านในด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแนวด้านขวากันค่ะ สิ่งที่จะเจอตรงแนวด้านขวานะคะ จะเห็นกับราวบันไดที่เดินขึ้นสู่วัดตามแนวนี้เลยค่ะ หลักเขตนะคะ ในพื้นที่หาไม่เจอ แต่สิ่งที่เห็นก็คือต้นสักเต็มพื้นที่นะคะ ระยะนี้สูงขึ้นไปถึงด้านบนจะยาวอยู่ที่ สี่สิบสอง เมตรค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูด้านซ้ายกันนะคะ หน้าแปลงจะคู่ขนานไปกับถนนลาดยางค่ะ หน้ากว้างอยู่ที่ สามสิบ เมตร สำหรับต้นสักนะคะ มีการปลูกเป็น เอ่อ แนวเต็มพื้นที่เลยค่ะ ต้นก็จะใหญ่กว่าตัวคนนะคะ แล้วก็ตัวไซส์เท่าคนและเล็กเท่าคนบ้าง แต่ยังไม่เคยมีการตัดเลยนะคะ สำหรับต้นสักที่นี่ จะเห็นว่าสักมีการปลูกไว้แล้วยังไม่เคยมีการตัดแล้วทิ้งต่อนะคะ แนวเขตสังเกตง่ายๆ สังเกตจากมีที่ด้านข้างค่ะ เขาปลูกสักเหมือนกันนะคะ แต่มีการตัดสักไปแล้ว และมีการทำความสะอาดเอาไว้คือตัดหญ้าแบบเอี่ยมเลย แต่แปลงของเรานะคะ ที่สังเกตเห็นอยู่ตอนนี้คือ ไม่มีการตัดหญ้าปล่อยรกเลยนะคะ แล้วต้นสักต้นไม้ขึ้นคุมเต็มพื้นที่ สังเกตจากแนวด้านข้าง ถ้าเดินเลยมาอีกนิดนึง เห็นไหมคะ แนวเป็นแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งระยะของที่ข้างเคียงคือทำความสะอาดไว้ดีมาก แต่แปลงของเราคือรกนะคะ แล้วก็ต้นสักใหญ่ ซึ่งจะสังเกตว่าข้างๆกันเขาตัดไปแล้ว เห็นไหมคะ ต้นสักเขาเล็ก ต้นใหญ่ประมาณสักขานะคะ บางต้นก็เท่าแข้งก็มีนะคะ อ่า อันนี้คือให้ชมบรรยากาศคร่าวๆนะคะ แปลงนี้นะคะ ก็เป็นที่ดินพร้อมกับต้นสักค่ะ ซื้อ ซื้อที่ดินแถมต้นสักทั้งแปลงเลยนะคะ ปลูกไว้เต็มแปลงค่ะ หน้าติดถนนลาดยาง ไฟฟ้าประปาชุมชนนะคะ เอกสารโฉนดนสสี่คุดแดง เนื้อที่ตามโฉนดสามงาน ห้าสิบหก ตารางวา ขายเพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะ พิกัดตั้งอยู่ที่หมู่เจ็ด ตำบลฟากนาตำบลฟากท่า อำเภอฟากท่า จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ สำหรับท่านที่สนใจก็สามารถที่จะจับจองเป็นเจ้าของได้นะคะ เอกสารโฉนดอยู่ในมือไม่ติดภาระใดๆทั้งสิ้นค่ะ ติดต่อฝ่ายขาย ศูนย์หกสองห้าสี่หนึ่งหกสองสองสี่ ศูนย์หกสองสามเก้าสี่หนึ่งหกเก้าแปด หรือจะกดเข้าไปที่เพจที่ดินพิษณุโลก บาย จี สอง พร้อมให้เป็นเจ้าของจับจองได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ